ถือว่าเสริมตัวให้กาม่าเยอะมากๆครับกาม่าพอใจกับการเสริมทัพในเลก2ไหม
Are you happy with the squad of the second leg with the new signings?
Yes, of course. We very happy. Now we have many options, many kind of the player to change the game, to change our tactics. I'm very happy and I expect very good leg for Muangthong now.
ครับก็โค้ชได้พูดว่ามีความสุขมากดีใจมากกับ squad ชุดนี้นะครับเพราะมันทำให้เขาสามารถเปลี่ยนรูปแบบเกมได้ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นของเกมในระหว่างการแข่งขันได้นะครับเขามั่นใจมากโดยเฉพาะกับการมี squad ขนาดนี้เขามั่นใจถึงความสำเร็จในเลก2เป็นอย่างมาก
ครับเป้าหมายฮะก่อนหน้านี้จะมองหนีโซนตกชั้นแต่ตอนนี้เสริมขนาดนี้เป้าหมายมองไปถึงตรงไหนฮะ
With the additional player into the first team, what's your target? Is still like before or what? To step up game by game or?
Game by game, we need no need what we need to do game by game, and let's see. I believe we can go far, but let's go game by game. The players keep the focus, the concentration, and still work hard. Same they do every day. They believe what we talk to them every day, and the results coming. This is the most important. We think for the next game, and after this game we go think another game. But of course we want to win most of the games.
ครับก็ยังเป็นอย่างที่เคยบอกไว้ครับว่าคงจะมองไปที่เกมต่อเกมนะครับยกระดับทีมนะครับให้ทีมเข้าใจรูปแบบที่เขาต้องการให้เล่นนะครับแล้วทีมร่วมมือกันทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ได้รับผลสำเร็จนะครับแน่นอนเขาต้องการชัยชนะให้มากที่สุดชนะทุกเกมที่ลงเล่นนะครับนี่สำคัญสำคัญมากที่เขามองอย่างนั้นครับ
ถามภูมินิดนึงฮะอยู่มา2อาทิตย์แล้วเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้างครับการฝึกซ้อมกับนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ผมจริงๆคิดว่าผมไม่ได้ตามโค้ชข่าวนะแต่เห็น ความรู้สึก มีความสุขมากกว่าครับแล้วก็มัน ทีมสปิริตทีมบอลมันแรงขึ้นแรงขึ้นครับจะได้มากาม่ามาแล้วทีมก็ได้รับ3คะแนนตลอดครับ
ครับการที่มีนักเตะลูกครึ่งอยู่ในทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดเยอะมากนี่ช่วยเราได้เยอะขึ้นไหมฮะ
อะไรนะครับ
การที่มีนักเตะที่แบบพูดภาษาอังกฤษได้เยอะในทีมนี่ช่วยเราได้
อ๋อ
เยอะไหมฮะ
I have many half nationality
ก็
It help you.
ก็คิดว่ามัน เหมือนผมครับ มาโก้มันน่าจะมีฟุตบอลมาจากต่างประเทศด้วยนะแล้วก็เวลามาที่นี่แล้วก็ให้รวมทุกอย่างแล้วก็น่าจะช่วยดีขึ้นครับ
The background of football
รู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นนักเตะเมืองทอง
มีความสุขมากมีความสุขมากๆครับก็ตอนนี้ผมเหมือนโค้ชกาม่าบอกนะต้องโฟกัสกับตำแหน่งของตัวเองนะช่วยทีมดีที่สุดที่ผมได้ครับ
ครับมาโก้ล่ะครับ มาโก้
สายถึงไหม
ก็นานหนักใจ ครับผมก็ต้องถามเขาครับเขาบอกว่าเพราะว่าที่นี่มีนักเตะที่เล่นร่วมกับเขามาเยอะมากในทีมชาติU23แต่ว่าการแข่งขันก็ต้องสูงขึ้นนะตรงนี้เขากดดันไหมฮะ
You have told the media that you came here, one of the reasons is you have the teammates who play with you in the team. But now the team, you have to fight for the position, the squad. How you feel?
I think it's a very good thing actually, because competing with each other only can help us to develop. And I think that without competition, there's no margin to improve. And for young players, it's very important to fight for the place and learn from the old players and experienced players like Ernesto. And yeah, I expect a very good team and a very good team, very good teammates to compete against to take the place for the starting 11.
เราเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากสำหรับนักเตะที่ต้องมีการแข่งขันภายในตำแหน่งที่ต้องแยกตำแหน่งกันโดยเฉพาะเกิดภายในทีมนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงทีมที่จะมีคุณภาพแล้วเป็นทีมสปิริตนะครับก็เชื่อว่าโดยเฉพาะการที่เขาเป็นนักเตะในนักเตะหนุ่มนะครับนักเตะอยู่ในวัยสำคัญมากที่ต้องแข่งขันกันนะครับต้องเพื่อโอกาสในการลงสนามแล้วก็การเรียนรู้จากผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงนะครับยกตัวอย่างเช่นเอเนสโซนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่พวกเขาจะได้เรียนรู้เขาเชื่อว่าการแข่งขันภายในทีมนะครับโดยเฉพาะกับ teammate ที่คุ้นเคยกันจะส่งผลดีต่อการยกระดับเกมของเขาครับ